สวนกชพร2ชั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ส่งมอบงานแล้วนะคะ เป็นบ้าน2ชั้นหลังคาปั้นหยาค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในนะคะ ด้านหน้าเป็นประตูไม้สักค่ะ อันนี้เป็นไม้สักบวกงานกระจกนะคะ ตรงนี้เป็นกระเบื้อง เป็นสีเทาฟ้านะคะ ตรงนี้เป็นประตูบานสไลด์ค่ะ เข้ามาจะเป็นห้องโถงกว้างนะคะ พื้นเป็นกระเบื้องแกรนิโตสีขาวค่ะ กระจกเป็นกรอบอลูมิเนียมสีดำนะคะ ด้านบนเป็นฝ้าหลุมค่ะ ให้ดูงานนะคะ เข้ามาด้านล่างมีห้องนอนหนึ่งห้องนะคะ ห้องนอนค่อนข้างใหญ่นี่คุณย่าเจ้าของบ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานห้องน้ำค่ะ เอาจะเป็นสไตล์แนววินเทจนะคะ อันนี้ก็เป็นเกาะคอขึ้นมาไว้สำหรับวางของนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนมีกระจกสองด้านนะคะ อันนี้จะเชื่อมต่อกับห้องโถงนะคะ ตรงนี้เป็นบันไดไม้ค่ะ บันไดเป็นงานไม้ตะเคียนนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ขัดเงาลงแลกเกอร์อะไรเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังเป็นประตูบานสวิงนะคะ เข้าไปก็เป็นครัวนะคะเตอร์ตัว L นะคะอ่างล้างจาน2หลุมค่ะ กระจกอลูมิเนียมขอบสีดำนะคะ2จุด ให้ดูงานใกล้ๆนะคะ ตรงนี้เป็นโซนห้องครัวนะคะประตู ออกหลังครัวก็จะเป็นงานผสมมีกระจกนะคะ บวก UPVC อันนี้ห้องน้ำในห้องครัวอีกหนึ่งห้องนะคะ ก็จะเป็นงานวินเทจเหมือนกันค่ะ ขึ้นไปดูด้านบนนะคะ เป็นชั้น2ค่ะ อันนี้เป็นบันไดไม้ตะเคียนนะคะ ขัดสีเงาอย่างดี ขึ้นมาจะเป็นโถงชั้น2กว้างนะคะ ก็จะมีกระจกค่อนข้างเยอะนะคะ รับลมรับแสงค่ะนะคะห้องนอนหน้าค่ะ ห้องนอนหน้า ห้องนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานสไลด์นะคะ2จุดค่ะ อันนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องนะคะ นี่เป็นในห้องน้ำค่ะ ตรงนี้เป็นระเบียงนะคะบานสไลด์จะเป็นกระจกเทมเปอร์ค่ะ นี่ค่ะ เป็นงานระเบียงชั้น2นะคะมองออกไปดูวิวได้เลยนะคะถัดออกมาด้านหน้าก็คือตรงระเบียงนี้ก็จะมีประตูบานสไลด์ออกไปอีกได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นสไลด์ออกสองข้างนะคะ นอนอีกห้องนึงนะคะ เป็นห้องนี้ค่ะ บ้านนี้จะมีทั้งหมด3ห้องนอน4ห้องน้ำค่ะ อันนี้ก็จะมีห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ